ครับก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลนครหาดใหญ่ที่เคารพรักครับ ครับผมพงษ์ศักดิ์ จิโรภาสนะครับว่าที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ นะครับวันนี้นะครับ จะมานำเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่ง ก็คงจะนำในเรื่องของสิ่งที่ผมเคยได้นำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดนะครับในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ วันนี้ผมนะครับได้รับเกียรติอย่างสูงจาก ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องสุนัขจรจัดก็คือกลุ่มของบ้านนะครับหมายิ้มนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับหากว่าผมได้มีโอกาสเข้าไป ทำงานนะครับเข้าไปบริหารงานในเทศบาลนครหาดใหญ่ โครงการหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหากว่าทางเทศบาลนะครับได้มีโอกาสทำงานนะครับบูรณาการร่วมกับ กลุ่มบ้านหมายิ้มแล้ว ก็จะสามารถนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดนะครับ ให้หมดไปจากทางเทศบาลนครหาดใหญ่ นะครับอย่างน้อยนะครับก็คงจะประมาณ 90% ตามที่ผมเคยได้นำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับซึ่งแนวทางในการแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดนั้นนะครับในการสร้างศูนย์พักพิงนะครับในการดูแล แนวทางในการแก้ไขปัญหานั้นผมก็คงขออนุญาตนะครับสอบถามจาก ทางนะครับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ สุนัขก็คือกลุ่มบ้านหมายิ้มนะครับว่าท่านมีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับที่จะมาช่วยกันทำงานร่วมกันกับทางเทศบาลนครหาดใหญ่ในการแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านนะครับ
ก็กราบสวัสดีนะคะทุกๆท่านก็หนิงในฐานะองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์บ้านหมายิ้มเราก็เป็นคนหาดใหญ่ด้วยอยู่ในตำบลหาดใหญ่ ก็เป็นคนของเทศบาลนครหาดใหญ่โดยตรงเลย อีกอย่างมันเป็นบ้านเกิดของหนิงและหนิงพยายามทำงานในเรื่องของการดูแลสุนัขทั้งสุนัขและแมวในอำเภอหาดใหญ่ทั้งหมด ก็ที่ผ่านมาค่ะเนื่องจากว่ามันไม่ได้มีการแก้ไข ปัญหาอย่างแบบถูกวิธีมันเลยทำให้ปัญหาเรื่องของหมาและแมวมันเป็นปัญหาสะสม
เรื้อรัง
ซึ่ง ทำให้ผู้ ที่จะเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรีคนใหม่เนี่ยอาจจะต้องทำงานหนักหน่อยแต่อย่าเพิ่งตกใจมันมีวิธีแก้ปัญหาได้อะค่ะจากการสำรวจในเทศบาลนครหาดใหญ่ทั้ง หมาและแมวที่มีเจ้าของและไม่มีเจ้าของอะค่ะเราประมาณอยู่ที่ 10,000 ตัว ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่สูงเพราะที่ผ่านมาในระยะเวลาขั้นต่ำคือ8ปี เทศบาลนครหาดใหญ่ไม่เคยมีการรณรงค์เรื่องของการทำหมันทั้งสุนัขและก็แมว มันเลยทำให้ปริมาณของสุนัขและแมวมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการที่เราจะแก้ปัญหาค่ะ สิ่งที่ทำได้ทันทีเลยก็คือการทำหมันและทำวัคซีน นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดเพื่อหยุดการแพร่พันธุ์ของเขาก่อน แล้วหลังจากนั้นมันก็ต้องต่อไปโดยการทำสถานพักพิงหรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งมันอาจจะทำเป็นตามขั้นตอนต่อไป แต่สำคัญที่สุดก็คือทำยังไงก็ให้ได้ให้ลดปริมาณของพวกมัน โดยการทำหมันและทำวัคซีน และสิ่งสำคัญก็คือการสร้างจิตสำนึกให้กับชุมชน ในการเลี้ยงสุนัขและแมวเลี้ยงอย่างไรให้รับผิดชอบต่อสังคม และไม่สร้างความเดือดร้อนในอนาคตขึ้น เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ค่ะหนิงก็อยากขอผู้นำคนใหม่ของเทศบาลนครหาดใหญ่ ถ้ามีนโยบายดีๆเกี่ยวกับสุนัขและแมวอย่างเงี้ยค่ะ ทางองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์ยินดีให้ความช่วยเหลือเต็มที่ ทั้งในเรื่องของการลงพื้นที่ปฏิบัติงาน ถ้าเราได้ทำงานร่วมกันหนิงเชื่อว่า มันจะทำให้สังคมแล้วก็ชุมชนเนี่ยจะอยู่ร่วมกันได้ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็จะอยู่กันอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้น เราจะต้องเลือกคนดี มีคุณธรรม มีธรรมาภิบาล เพราะว่าเราจะวัดระดับศีลธรรมของบ้านเมืองได้ก็จากการที่ คนในชุมชนปฏิบัติต่อสัตว์ในชุมชนของเขาอย่างไร
ครับจากนโยบายของ บ้านกลุ่มหมายิ้มนะครับเราเห็นว่านโยบายที่เป็นนโยบายที่ทางบ้านกลุ่มหมายิ้มเนี่ยต้องการที่จะ ทางผู้บริหารนะครับของเทศบาลเข้าไปทำก็เรื่องของการทำหมันและการ ฉีดวัคซีนนะครับแต่ว่านโยบายของเทศบาลของกลุ่มหมายิ้มเองเนี่ยครับเราก็มีนโยบายเรื่องของทำสถานที่นะครับที่จะเอาหมาจรจัดนะครับเข้าไป ในสถานที่ที่ทางเทศบาล นะครับกำหนดไว้ให้นะครับซึ่งสถานที่ที่เราจะเอาหมาจรจัดเข้าไปตรงนั้นครับเราก็จะมีคณะกรรมการนะครับเราหลายคนเกรงว่าจะเป็นเรื่องของการทารุณสัตว์จับสัตว์ไม่ใช่ครับเราจะให้กลุ่มบ้านหมายิ้มนะครับเป็นผู้ดำเนินการที่จะพัฒนานะครับในสถานที่ที่เทศบาลได้จัดไว้ให้นะครับเป็นเรื่องของการรักษานะครับ สุนัขจรจัดหรือแมวหรือสัตว์อื่นที่จรจัดนะครับที่เข้าไปเพื่อเป็นสถานที่ปรับปรุงอาจจะเป็นเรื่องของสถานที่แลนด์มาร์คเที่ยวท่องเที่ยวใหม่ก็ได้เพราะอย่าลืมว่าในเรื่องของกลุ่มคนรักสัตว์นะครับแล้วในเรื่องของ ในกระบวนการการจัดการเนี่ย ในทางผู้บริหารทางที่เทศบาลนะครับก็มองเห็นนะว่าไม่มีนะครับไม่มีใครเลยที่จะมีความรู้ความสามารถชำนาญเท่ากับบ้านกลุ่มหมายิ้มนะครับในกรณีนี้เองเนี่ยก็อยากให้ทางบ้านกลุ่มหมายิ้มนะครับได้เล่านะครับว่า หลังจากโครงการเราทำเรื่องทำหมันแล้วนะครับฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยถ้าเรามีสถานที่ที่ทางเทศบาลจัดให้เนี่ยนะครับทางกลุ่มหมายิ้มเนี่ยก็มีโครงการที่จะดำเนินการ 1 2 3 4 5 เพื่อให้สร้างความมั่นใจนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในเทศบาลหาดใหญ่ว่าเราไม่ได้เรื่องของที่หลายคนเกรงว่าเรื่องของการทารุณสัตว์เอาสัตว์ไปกักขังแล้วก็ปล่อยทิ้งเนี่ย ต้องเรียนยืนยันว่าทางกลุ่มบ้านหมายิ้มเองนะครับก็จะมีแนวนโยบายที่จะดำเนินการขั้นต่อไปนะครับเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะอันนี้คือตู่นะคะ เป็นหนึ่งในบ้านหมายิ้มเนาะคือที่ผ่านมาที่เราเคยคุยกันนะคะที่คือที่รู้กันดีว่า ตอนนี้พวกเราก็ระดมทุนซื้อที่ก็คือจะสร้าง ซึ่งคิดกันแล้วว่าถ้าสร้างเสร็จเนี่ยเราก็จะทำเป็น คล้ายๆเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะค่ะ ก็คือจะเป็นพวกคาเฟ่หมาคาเฟ่แมวทำอะไรก็ได้ที่แบบว่าให้คนได้ไปเยี่ยมชมคอกหมาเป็นศูนย์การเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษา ให้คนได้มาแบบว่าให้อาหารสัตว์อะไรพวกนี้ค่ะ เราก็คิดว่าอาจจะทำเป็นแบบ มีการกิจกรรมงานวิ่งอะไรพวกนี้เพราะที่ผ่านมาเราเคยจัดกิจกรรมงานวิ่งมาก่อนค่ะ
แล้วโครงการของทางกลุ่มหมายิ้มเนี่ยเราจะพัฒนาที่ตรงนั้นนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นเรื่องของคาเฟ่อะไรก็ดีเนี่ยก็อาจจะในรูปแบบอื่นที่คิดว่าทางกลุ่มหมายิ้มพัฒนาคืออาจจะเป็นศูนย์เรียนรู้ถูกไหมครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องของ การที่จะพัฒนานะครับเรื่องของ หาบ้านให้หมาอยู่แล้วก็เป็นโครงการนะครับ
ค่ะก็ ค่ะ ก็จะมีการหาบ้านเพราะว่าที่ผ่านมาเมื่อ2คือปีแรกๆเลยค่ะปี2ปีแรกที่ผ่านมาเรามีหาบ้านส่งไปเมืองนอกเนาะส่งไปอเมริกาอะไรพวกนี้ค่ะได้อยู่ประมาณเป็นร้อยตัวและปัจจุบันนี้ก็ยังคงหาบ้านอยู่เรื่อยๆอะค่ะก็มีส่งไปต่างจังหวัดบ้างอยู่ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่บ้างอะไรแบบนี้ค่ะ ก็มีเยอะค่ะที่ว่าเราจริงๆงั้นถามว่าถ้าเรากระจายออกไปอ่ะมันก็จะลดจำนวนลงแล้วคนที่เขาเอาไปเลี้ยงคือมันก็ได้บุญคือบางคนไม่ต้องไปซื้อสุนัขแพงๆมาที่คอกมาดูมาเลือกไปดูแลได้อะค่ะ
ครับงั้นในส่วนของทางทีมบริหารของทีมพงศักดิ์พัฒนานะครับ ถ้าเรามีโอกาสนะครับถ้าเราเข้าไปบริหารเนี่ย กราบเรียนกับพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลนครหาดใหญ่ครับว่าทางทีมเทศบาลนครหาดใหญ่ครับกับกลุ่มหมายิ้มเนี่ยเราจะบูรณาการซึ่งกันและกันนะครับสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับโดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะให้ทางบ้านกลุ่มหมายิ้มเนี่ยเป็นผู้นำ ในเรื่องการจัดการและในเรื่องของเทศบาลนะครับทีมบริหารก็จะเข้าไปสนับสนุนเข้าไป ช่วยกันนะครับที่จะพัฒนา ปัญหาที่เรา คิดเป็นปัญหาตรงกันก็คือเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้หมาจรจัด นะครับให้คุณภาพของหมานะครับให้ความเป็นอยู่ของหมานะครับ ดีขึ้นเมื่อ หมาจรจัดหายไปนะครับความสะอาดนะครับสุขอนามัยในเทศบาลนครหาดใหญ่ก็กลับมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะเห็นว่าทางทีมเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับเราตระหนักนะครับเห็นถึงภารกิจนะครับเห็นถึงปัญหา เช่นเดียวกับทางบ้านกลุ่มหมายิ้มนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องของสุนัขจรจัดนะครับแล้วเราคิดว่านะครับเรา สองหน่วยงานนี้นะครับคงได้บูรณาการสนับสนุนทำงานซึ่งกันและกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่ออะไรครับก็เพื่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ครับ
สิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับผู้ที่จะได้รับตำแหน่งในอนาคตเนาะก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาสุนัขจรจัดหนิงอยาก เสนอว่าเราควรจะแก้แบบยั่งยืนและก็ถาวรเพื่อคนของนครหาดใหญ่ไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบฉาบฉวยเหมือน เช่นที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนิงพูดวันนี้ก็คือ CNVR C จับ นะคะ นิวเตอร์ทำหมัน วัคซีนฉีดวัคซีน release การคืนถิ่นมันคือการ ทำงานได้ทันที คือถ้าเราสามารถทำ CNVR กับหมาในนครหาดใหญ่ได้เนี่ยมันจะช่วยลดปริมาณของสุนัขและก็แมวจรจัดในนครหาดใหญ่ได้แล้วก็สิ่งที่ฝากไว้ก็คือ ถ้าท่านใดที่ได้รับตำแหน่งขอให้ใส่ใจในเรื่องของสุนัขและแมวซึ่งมันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆในวันนี้แต่ในอนาคตมันจะเป็นปัญหาที่ใหญ่เพราะว่า มันจะขยายตัวขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าคุณทำวันนี้ได้แล้วก็สามารถจัดการวันนี้ได้ในอนาคต มันก็จะถูกได้รับการแก้ไขปัญหานี้ก็จะหมดไปคนก็จะมีความสุขสัตว์ก็จะอยู่ร่วมกันได้อะค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ได้รับตำแหน่งเพราะจริงๆแล้วมันคือหน้าที่โดยตรงของทางเทศบาลและเทศบาลก็ควรต้องทำเพื่อประชาชน ชุมชนของคุณ มีอะไรไหม
ค่ะ ก็ไม่มีอะไรเนาะคือในเราในนามของบ้านหมายิ้มก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักบ้านหมายิ้มเป็นอย่างดีนะคะตอนนี้พวกเราก็ดูแลหมาอยู่ประมาณเกือบ400-500ตัวเนาะทีนี้ก็ยังไงก็ขอฝากติดตามเพจบ้านหมายิ้มด้วยนะคะมีสินค้าการกุศล จำหน่ายค่ะลองเข้าไปดูในเพจได้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับก็จากข้อเสนอนะครับขององค์กรบ้านหมายิ้มนะครับ ผมเองถ้าได้มีโอกาสนะครับเข้ามาบริหารนครหาดใหญ่ นะครับ นโยบายนี้นะครับผมยินดีที่จะทำให้กับพี่น้องชาวนครหาดใหญ่ นะครับถือว่าเป็นโครงการหนึ่งในนโยบาย 100 วันทำทันทีครับ
หมายเลขหนึ่ง